WEST HUNTER นะครับ ตัวนี้เหมาะกับสายล่ามากๆเลยกำลังซูม สามถึงเก้า เท่าหน้าเลนส์สี่สิบ นะครับ สวัสดีครับ ผมทุย Buffalo Man นะครับ ก็วันนี้มาตามสัญญาเนาะสำหรับคลิปที่แล้วที่เรารีวิวเจ้าตัวกล้องตัวนี้ไปนะครับ นี่ เป็น WEST HUNTER นะครับ สามขีดเก้าคูณสี่สิบ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมรีวิวผ่านตัวโต๊ะเนาะแล้วก็ทำการส่องตัวเลนส์ให้ดูในพื้นที่ระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องบอกก่อนว่าตามสัญญาเลยนะครับ ตามสัญญาคลิปที่แล้วก็คือผมอบอกไว้ว่าจะทำการยิงโชว์ให้ดูในระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมายิงโชว์ให้ดู ก็ลองดูด้านนู้นนะ มันจะมีเป้าทั้งหมดสี่เป้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ระดับก็จะไล่กันมาเลยตั้งแต่ ยี่สิบแปด เมตร สามสิบ สามสิบสาม แล้วก็ประมาณ สามสิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับ ก็เอาโดยรวมเนาะไม่หลุดจาก สามสิบ นะครับ ประมาณ สามสิบ ส่วนตัวกล้องนะครับ ในวันนี้ผมตั้งเป้าไว้ที่ ห้าสิบ เมตรนะครับทำการตั้งกล้องไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะยิงผ่านเจ้าตัว scope cam ถ่ายวิดีโอให้ดูกันเนาะ อันดับแรก เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนั่งยิงให้ดูก่อนนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า อาจจะดูสั่นๆนิดนึงเนาะ เพราะว่า <laughs> ผมไม่ค่อยถนัดนั่งยิงนะครับ มา เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย บรรจุ ไล่ตั้งแต่เป้าขวามือเนาะ ขวามือแล้วก็ จะไปซ้ายมือนะครับ ไปจนสุดเลย เปิดเลนส์ scope นะครับ โฟกัสเรียบร้อย เป็นขวดสปอนเซอร์นะ อือหือ โดนหัวพอดีเลย อันนี้ไม่ใช่แม่นนะครับ อันนี้เขาเรียกฟุก <laughs> อ่ะ ลองดูเป้า เอ็ม ร้อย บ้าง อ่า อันนี้เป็นเพจเหล็กสามนิ้วนะ ตัวนี้ไกลสุดเลยก็คือสามสิบสามนะครับ อันนี้ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่นะ ยี่สิบเจ็ดนะประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แม่ทำไมวันนี้แม่นอย่างนี้เนี่ย สี่นัดโดนทุกนัดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซ้ำสปอนเซอร์หน่อย โอ้ กว่าจะโดน สี่นัดแรกฟุกนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูระยะ ห้าสิบแล้วก็หกสิบกันหน่อย ขออนุญาตใช้ขาทรายตั้งเนาะ สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ชอบเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์แบบนี้ไม่อยากจะพลาดการอัปเดตใหม่ๆจากผมผมแนะนำให้กดการติดตาม นะครับแล้วก็กดกระดิ่ง หลังจากนั้นกดคำว่าทั้งหมด เพียงเท่านี้เองครับท่านก็จะได้รับข่าวสารหรือการอัปเดตใหม่ๆจากผมอยู่ตลอดและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ นะครับก็สองระยะนี้ลองดูตรงสันเขาตรงนู้นนะเขาเล็กๆตรงนั้นนะอันนั้นคือห้าสิบเมตรนะครับเป้าสีเขียวๆแล้วก็กระเถิบไปที่ต้นไม้นะครับตรงนั้นประมาณหกสิบเมตรเนาะ ยิงจี้เลยนะครับไม่ต้องเผื่อระยะ ห้าสิบ แล้วก็ระยะสุดท้ายนะครับหกสิบเมตร โอ้ย ตาย ตายไหม อ่าโอเคนะครับประมาณนี้เนาะ ก็ ยัดเคลียร์ปืนก่อน สำหรับเจ้าตัวเพจที่เห็นนะครับสีเขียวๆเนี่ยมันเป็นเพจเหล็กประมาณสามนิ้วเนาะถ้าเอาง่ายๆเลยก็ประมาณหนึ่งนิ้วชี้ผมเนี่ยหนึ่งข้อนิ้วต่อหนึ่งนิ้วนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเพจมาโชว์หน่อย ระยะนี้ อ่ะ นี่นะครับประมาณนี้เจ้าตัวเพจเหล็กที่ผมยิงเนาะสามนิ้วนะครับเห็นไหม ประมาณหนึ่งนิ้วชี้ของผมอะ ก็ได้ประมาณสามนิ้วนะครับเพจกลมๆระยะประมาณนี้เนาะ ก็อย่างที่เห็นไปนะครับจะสังเกตได้ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยช่วงที่ยิง ระยะใกล้ๆอย่างสามสิบเนี่ยผมอาจจะสั่นนิดนึงเนาะเพราะอย่างที่เคยบอกไปว่าในเรื่องของ มือผมจริงๆนะมันไม่ได้นิ่งมากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรานั่งยิงเนี่ยมันไม่มีแท่นหรือมันไม่มีอะไรพาดมันก็จะทำให้ภาพสั่นๆหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นที่ตัวผมเองนะครับต้องขออภัยด้วยส่วนระยะห้าสิบกับหกสิบก็อย่างที่เห็นเลยมันก็ค่อนข้างนิ่งเพราะว่าเรามีขาทรายช่วยเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับกล้อง เจ้าตัว WEST HUNTER นะครับตัวนี้เหมาะกับสายล่ามากๆเลยกำลังซูม สามถึงเก้า เท่าหน้าเลนส์สี่สิบนะครับส่วนอุปกรณ์เสริมวันนี้ก็จะเป็น scope cam นะครับช่วยจับภาพไว้เนาะแล้วก็เจ้าตัวขาทรายนะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ ก็ยินดีนะครับยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องนะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนาะก็ยินดีนะครับให้บริการกันสำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับเจอกันสั้นๆพอคลิปนี้ไปสวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ดูคลิปกันจบแล้วใช่ไหมครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการสั่งสินค้า ผมแนะนำให้กดสามเหลี่ยมด้านล่างหน้าจอของท่าน หลังจากนั้นจะมีเบอร์โทรติดต่อและลิงก์ไลน์ของผมแสดงขึ้นมา หากท่านต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรตามเบอร์ที่แสดงไว้ได้เลยครับ หรือถ้าท่านจะพูดคุยกับผมทางไลน์ก็สามารถกดที่ลิงก์ไลน์ได้เลยครับ หลังจากนั้นกดเปิด เพียงเท่านี้เองครับ ท่านก็สามารถเป็นเพื่อนและพูดคุยกับผมในไลน์ได้แล้ว สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ต้องการติดตามผมในเรื่องของ Facebook ส่วนตัวหรือว่า Facebook Fanpage ก็สามารถพิมพ์หาได้ตามนี้เลยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ